สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีแอปดีๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือใครก็ได้นะ ที่อยากจะฝึกภาษานะครับ แล้วก็ผมคิดว่าแอปนี้คุ้มค่าแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับ แอปนี้ชื่อว่าแอป Drop นะครับ DROPS Drop นะครับ ก็คุ้มค่าขนาดไหน คุ้มค่าขนาดนี้ผมยอมเสียเงินซื้อพรีเมียมอะตลอดชีพนะครับ แล้วก็ผมเล่นแล้วรู้สึกว่า มันใช้ได้เว้ยนะครับ แล้วก็ภาษาที่เขาสอนเราเนี่ย แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้เนี่ย มันมีหลายภาษานะครับ ทั้งอังกฤษนะครับ ผมขอพูดคร่าวๆนะ จีน ญี่ปุ่น นอร์เวย์ ฝรั่งเศส สวีเดน สเปน นะครับ อังกฤษแบบสหราชอาณาจักร อินโด ฮาวาย คือแทบทุกภาษาที่คนในโลกเขาใช้กันนะครับ เยอะมากนะครับ ภาษาไทยยังมีเลยนะครับ ข้อดีของเขาคือยังไง ข้อดีของเขาคือเวลาที่เขาสอนหรือเขาแบ่งปันคำศัพท์หรือเรียนคำศัพท์หรือแล้วแต่จะพูดนะครับ ก็คือเขาจะมีบทเรียนมาให้เรานะครับ เช่น พื้นฐานเลยก็เรื่องอาหารนะครับ เรื่องเครื่องดื่ม เรื่องผลไม้ เรื่องผักนะครับ เรื่องขนมนะครับ แบบนี้นะครับ อาหารเช้า ร้านอาหาร ของใช้จำเป็นนะครับ สิ่งจำเป็นในการท่องเที่ยวนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นนะครับ พบปะผู้คน การนับตัวเลขนะครับ พวกวลีพื้นฐาน สีรูปทรงนะครับ สัญชาตินะครับ สภาพอากาศ กิจกรรมกลางแจ้ง ดอกไม้ สัตว์ป่า สัตว์เลี้ยงนะครับ คือมีคำศัพท์ให้คุณเรียนรู้อะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็เขาจะเติมมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเอาเท่าที่มีอยู่ตรงเนี้ย ผมก็คิดว่าเรียนไม่ทันละ <laughs> เยอะมากนะครับ ถ้าซื้อแบบปีเนี่ย ผมคิดว่าจังหวะเวลาที่เราเรียนวันละ15 นาทีนะครับ ก็น่าจะเป็นปีแหละ กว่าจะหมดอะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวนะครับ 15 นาทีที่เขาให้เราเนี่ย มันเป็นการเรียนผสมกับเล่น ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ ยกตัวอย่างให้ดูเกี่ยวกับเรื่องอาหารแล้วกันนะครับ
Bread.
เขาจะเป็น bread มีภาษาอังกฤษ แล้วก็ลากใส่สมองแบบนี้นะครับ
Bread.
ครับ
Bread.
แบบนี้ แล้วก็จะมีเกมอื่นๆมานะครับ
Breakfast. Breakfast. Breakfast.
Bread.
เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ แล้วก็เนี่ยพอมีเกมแบบใหม่ๆมา ผมก็จะชะลอแบบนี้ให้ดู นี่นะครับ
Bread.
ก็จะได้ทั้งคำศัพท์ ได้ทั้งการฟัง แล้วก็ได้ใช้สมองในการคิดนะครับ
Fruits.
ทำให้เราจำคำศัพท์ได้เยอะ
Fruits.
นี้นะครับ
Fruits.
จะได้ทั้งการจำคำศัพท์แล้วก็จำรูปภาพด้วยนะครับ ถามว่าผมมีสปอนเซอร์จากแอปนี้ไหม
Breakfast.
ไม่มีนะครับ แอปนี้นี่
Bread.
ผมคิดว่าผมซื้อมาเล่นเองแล้วก็ซื้อมาให้ลูกเล่นน่ะ ถูกกว่าค่าเรียนพิเศษแน่นอน
Cheese.
แล้วก็ลูกๆก็สนุกกับการเล่นนะครับ
Cheese.
แบบนี้เลย
Cheese. Fruits. Breakfast. Egg. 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 Breakfast. Bread. Bread. Breakfast. Breakfast. Fish. Fish. Fish.
นี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่ง <laughs> นะครับ ที่ได้ฝึกใช้สมองในการคิดคำศัพท์นะครับ จะลองทำให้ดูนะ ถ้าเราเลือกผิดเนี่ย เขาจะถอยหลังกลับมาให้แบบนี้ครับ แอะ ไม่ให้ ถ้าเลือกถูกจะจบแบบนี้นะครับ
Bread. Egg.
ลูกๆเล่นแล้วสนุกนะครับ แล้วก็ได้ภาษาด้วย
Bread.
นั่น เห็นไหม B R E breakfast อ่ะ A K F A S T
Breakfast.
เห็นไหม ก็จะได้คำศัพท์ด้วยนะครับ
Fork.
ต้องบอกนะว่าภาษาอังกฤษผมนี่อ่อนมากนะครับ อ่อนมาก บอกเลยว่าอ่อนมาก
Fork.
แต่ว่าเล่นเกมนี้ก็จะสนุกสนุกแบบนี้นะครับ โอเค ผม
Fork.
รีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็ลองไปโหลดมาเล่นดู เขาให้ลองเล่นฟรี 7 วันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบแล้วเกิดคลิกอะ อยากจะเป็น unlimit นะครับ ก็มีแบบ 1 ปีกับแบบตลอดชีพนะครับ ผมซื้อตลอดชีพไว้ผมว่าคุ้มแน่ๆ เล่นกับลูกนะครับ โอเค แต่ก่อนจะซื้อนะ ก่อนจะซื้อแนะนำว่าลองเล่นก่อน 7 วัน แล้วก็ยังไม่ต้องซื้อในวันแรกๆครับ พอเรากดไม่ซื้อเนี่ยสัก 2-3 ครั้งเดี๋ยวเขาจะมีส่วนลด มาให้เราอีกเยอะนะครับ แล้วถึงจะซื้อ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับใครที่มีแอปดีๆอะไรเนี่ยก็ แนะนำไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ แบ่งปันกันจะได้เก่งไปด้วยกันเนาะ แล้วก็ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่าอ๋อสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์กับ ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ หวังว่าโอกาสหน้าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีครับ